สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้ง ทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับสยองคาที่ และกองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้เรียบร้อย และกองทัพอิสราเอลปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับสยองคารถเหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามความกันครับ เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับ ที่ถือว่าเป็นอาวุธหลักในการโจมตีศัตรูของอิสราเอลและฮามาสก็รับชะตากรรมแบบนั้นอยู่บ่อยครั้งนะครับ หลังจากที่ถึงแม้ว่าจะมีการหยุดยิงกันแล้ว แต่กองทัพอิสราเอลพบว่ามีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและลอบเล่นงานทหารอิสราเอลทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลจึงได้ส่งกองทัพอากาศนะครับทั้งเครื่องบินรบเทพและโดรนไปโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาและสามารถปลิดชีพทำลายตำแหน่งที่ตั้งของฮามาสได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ากองทัพอิสราเอลนะครับได้กำจัดผู้ก่อการร้ายฮามาสนะครับ ที่ระบุว่าเป็นผู้ต้องสงสัยในการกักขังชาวอิสราเอล หก คนที่เป็นตัวประกันนะครับ เขาถูกสังหารด้วยมือของการโจมตีจากกองทัพอากาศอิสราเอลในฉนวนกาซานะครับ เมื่อช่วงวันที่ผ่านมาที่กองทัพอิสราเอลและหน่วยซินเบตได้ประกาศในถ้อยแถลงนะครับ โดยกองทัพอิสราเอลระบุเพิ่มเติมว่าเขาดังกล่าวชื่อไซซากี อับดุลฮาตีอาเกลนะครับ ได้จับตัวประกันทั้ง หก คนเลยนะครับที่เป็นชาวอิสราเอลได้แก่ ยาคูเปอร์สไตน์ โอฮัต เบนอามี แม็กซิมเฮอร์กิน เอลกานา บูบอต ซาเกฟ ฟอร์คอนนะครับ และโยเซฟไฮโอฮานา โดยทั้งหมดได้รับการปล่อยตัวไปแล้วนะครับ และกองทัพอิสราเอลก็เผยว่าก็ได้สามารถปลิดชีพผู้ควบคุมตัวประกันเหล่านั้นได้เรียบร้อยนะครับ ตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่กองทัพอากาศอิสราเอลซัดตึ้มเข้าให้และสามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคนดังกล่าวได้เรียบร้อยนะครับ ไม่น่ารอดแน่นอนนะครับ หากดูจากมุมสูงแบบนี้นะครับ ตึกที่สมาชิกฮามาสคนดังกล่าวอยู่บริเวณนั้น งานนี้กินระเบิดของกองทัพอากาศอิสราเอลไปเต็มๆนะครับ ดับสยองคาตึกกันเลยทีเดียวจากการที่ไปทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยไว้นะครับ ตำแหน่งไหนก็ตามที่พบว่ามีสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่นะครับแม้ว่าจะมีการหยุดยิงไปแล้วแต่พบว่ามีการละเมิดกฎการหยุดยิงกองทัพอิสราเอลก็จะเล่นงานแบบนี้ไปนะครับ ดับสยองคาตึกเลยทีเดียว และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นการระเบิดเครือข่ายบนใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึง การยึดยุทโธปกรณ์ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้อีกแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการหยุดยิงกันไปแต่กลุ่มก่อการร้ายเองก็ยังมีการสะสมอาวุธและถูกกองทัพอิสราเอล ตรวจจับจนได้นะครับ ค้นหาเจอจนได้ว่ามีอาวุธของฮามาสอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการหยุดยิงแต่ฮามาสก็ไม่รู้ว่าไปเอาอาวุธมาจากไหนนักหนานะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นสายตาของกองทัพอิสราเอลจึงนำมาสู่การยึดได้จำนวนมากแบบนี้และพบเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสด้วยนะครับ ทำให้กองทัพอิสราเอลสามารถระเบิดเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้อีกนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการหยุดยิงกันไป แต่ก็มีกองกำลังของอิสราเอลบางส่วนก็ยังปฏิบัติการในฉนวนกาซาอยู่นะครับ ที่กองทัพอิสราเอลระบุในถ้อยแถลงว่า ท่ามกลางการหยุดยิงที่ยังคงดำเนินการอยู่ในฉนวนกาซากองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุว่ากองกำลังที่ส่งไปยังพื้นที่ทางเหนือของฉนวนกาซาทางด้านตะวันออกของเส้นสีเหลืองก็ได้มีการทำลายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่มีความยาวหลายร้อยเมตรและค้นพบจุดปล่อยจรวดด้วยนะครับบริเวณดังกล่าวโดยหน่วยสำรองของกองพลยิปตาที่ปฏิบัติการอยู่ในเขตเทจายาทางตะวันออกของเมืองกาซาพบพื้นที่ที่มีเครื่องยิงจรวดแท่นยิงและฐานยิงหลายแห่งตามการรายงานของกองกำลังป้องกันอิสราเอลและในขณะเดียวกันนะครับในพื้นที่จาบาเลียกองกำลังของกองทัพอิสราเอลระบุว่ากองกำลังจากกองพลยานเกราะที่ หนึ่งแปดแปด และหน่วยวิศวกรการรบยาฮาลอมซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษได้ค้นพบและทำลายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่มีความยาวหลายร้อยเมตรและลึกหลายสิบเมตรโดยอุโมงค์แห่งนี้ถูกใช้โดยเจ้าที่ฮามาสเพื่อพักอาศัยเป็นเวลานานและเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีทหารอิสราเอลที่ปฏิบัติการในพื้นที่ฉนวนกาซาตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้นะครับจึงนำมาสู่การทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชุดนี้จะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีเกิดขึ้นความร้อนนะครับจากการระเบิดของหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมที่ทำการระเบิดและขึ้นความร้อนออกมาหรือคลื่นระเบิดออกมาจากบริเวณปล่องอุโมงค์ใต้ดินนะครับเสียหายยับเยินไม่สามารถให้ฮามาสใช้อุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้เป็นฐานก่อการร้ายได้ต่อไป และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ทำการจับกุมกลุ่มก่อการร้ายในเขต West bank นะครับ ที่ระบุว่ามีสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเขต West bank ด้วยนะครับอยู่บริเวณดังกล่าวแต่แล้วก็ถูกหน่วยคอมมานโดของกองทัพอิสราเอลควบคุมตัวระหว่างปฏิบัติการบุกโจมตีในพื้นที่นาบลัสในเขต West bank ทางตอนเหนือเมื่อวันที่ผ่านมานะครับตามที่กองทัพอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ กล่าวในถ้อยแถลงโดยการรายงานของกองทัพอิสราเอลนั้นระบุว่าทั้งคู่ถูกกองกำลังของกองพลคอมมานโดดูเดเวนจับกุมในปฏิบัติการลับสองครั้งที่แยกกันภายในค่ายบาลาทาและหมู่บ้านอื่นใกล้กับนาบลัสตามข้อมูลข่าวกรองของหน่วยซินเบตที่มอบให้นะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ทำการจับกุมกลุ่มก่อการร้ายฮามาส ที่อยู่ในเขต West bank ได้อย่างน้อยสองคนครับพี่น้องคาดว่าน่าจะนำเขาไปสอบสวนหาเข้าประทานอาหาร หรือนำไปลงโทษสถานหนักต่อไปนะครับพี่น้องเพราะว่าภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยไว้นะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนในพื้นที่ของโลกใบนี้ก็ตามนะครับกองทัพอิสราเอลก็จะตามไปกำจัดให้สิ้นซากแบบนี้ และข่าวสุดท้ายนะครับเป็นปฏิบัติการของโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลที่ได้ปฏิบัติการโจมตีสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เพื่อนรักของฮามาสในพื้นที่เลบานอนทางตอนใต้นะครับเมื่อช่วงเช้าของวันที่ผ่านมาโดยระบุว่าโดรนดังกล่าวนั้นสังหารสมาชิกของกองกำลังรัฐบาลของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ได้หนึ่งคนนะครับโดยสมาชิกคนดังกล่าวนั้นชื่อฮุสเซนจาเบอร์ดิฟนะครับซึ่งกองทัพอิสราเอลระบุว่าเขาเคยวางแผนโจมตีก่อการร้ายต่อรัฐอิสราเอลและพลเมืองชาวอิสราเอลและมาวันนี้เขาก็ได้เสียชีวิตจากการโจมตีด้วยโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลโจมตีรถยนต์ของเขานะครับจนทำให้ดับสยองคารถไปในบริเวณใกล้เมืองเบิร์ตลาฮานทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับตามภาพนิ่งและวิดีโอที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่ไว้ที่สามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลได้อย่างต่อเนื่องนะครับดับสยองหารถหาร่างไม่เจอกันเลยทีเดียวนะครับไปกันใหม่รายงานตัวต่อมัจจุราชเลยทีเดียวก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินต้องขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีวันต่อไปขอบคุณมากครับ